สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะฮะ เข้าตามตรงนะฮะ เข้าที่ 8 ด้วยนะฮะ แต่ว่าเหมือนเข้าที่หลักร้อยหรือเปล่า <laughs> เหมือนเข้าที่หลักร้อยนะฮะสมาชิกนะครับ 805 นะฮะ ถือว่าเข้าไหมอ่ะ <laughs> ถือว่าเข้าไหมนะครับ หรือยังไงนะฮะ มันไม่มาตามหลักของมันอ่ะ เออ มันมาเข้าที่หลักร้อยแต่ศูนย์มันเป็นหลักหน่วย ขอเม้นเป็นที่สีเขียวเนาะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่สีกับสีส้มเนี่ย เดี๋ยวมันสีแสดเนี่ย เดี๋ยวมันจะอันนี้กันนะครับ เพราะในงวดที่แล้วมันมาหลักสิบงวดนี้กระโดดมาหลักร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในงวดนี้กันนะครับอนุโลมให้เป็นมาแล้วกันเนาะนะครับ แต่ออกสีเป็นเพี้ยนต่างจากเขานิดนึง <laughs> หน่วยบนตัวเดียวนะฮะนะครับ ก็เดินมาค่อนข้างที่จะดีแหละนะครับ ก็ฝากสมาชิกติดตามด้วย แล้วก็ในงวดนี้นะฮะจะมาไหมก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะครับ 375805 นะครับ 08 นะครับ 170 786 นะครับ 409 นะครับ แล้วก็ 421 สูตรให้ใช้อะไรบ้างนะ สูตรให้ใช้อะไรบ้างก็มีหลักแสนสองครั้งนะฮะหลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วย 3 ครั้งกันเลยทีเดียว แล้วก็หลักสิบหนึ่งครั้งนะบวก 2 คงที่ สูตรก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละตามกันต่อนะฮะตามกันต่อนะฮะอ่ะ3บวก3เป็น6นะฮะ6บวก5เท่ากับ11ลงท้ายด้วย1นะฮะ1บวก5ได้1นะฮะ5 3 15 5 3 15 5 1 5บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15ลงท้ายด้วย5 5บวก1เป็น6 6บวก0ได้6นะฮะ6บวก2เท่ากับ8เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอ <laughs> มันจะเป็นไปได้ไหมสมาชิก83งวดติดเลยเหรอ <laughs> อันนี้ไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูค่อยไปรู้กันอีกทีนะครับ ในหน่วยบนตัวเดียวนะครับฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับ แต่มันก็เคยมานะ83งวดติดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ